สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคลิปอันนี้จะเป็นการให้ข้อมูลเป็น point ที่สำคัญสำคัญที่เราควรจะ มีความรู้เกี่ยวกับ debt ceiling ว่าประเด็นสำคัญมีอะไรบ้างนะคะ ขมวดมาให้ทั้งหมด หก หมวดนะคะ ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ อันแรกก็จะเป็นเรื่องว่า debt ceiling คืออะไรนะคะ อันที่สองเนี่ย ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เราเรียกว่า debt หรือ money เนี่ย มันไปชน ceiling หรือว่าชนเพดาน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ อันที่สาม ตัว debt ceiling เองค่ะ กลายเป็นเรื่องใหญ่ในช่วงเวลาไหนบ้าง อันที่สี่ค่ะ แล้วในปีนี้เนี่ย debt ceiling จะกลับมาเป็นประเด็นใหญ่หรือไม่นะคะ แล้วก็ประเด็นที่ห้าค่ะ ในเรื่องของตลาด reaction ของตลาดนะคะ market reaction เนี่ยเขามีปฏิกิริยาเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง แล้วข้อสุดท้ายค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเมื่อถึงเวลาที่ประเด็นของเรื่อง debt ceiling มาถึงเนี่ย จะมีอะไรได้บ้างนะคะ ก็จะเป็น หก ประเด็นสำคัญที่เราจะคุยกันในวันนี้ มาถึงในหัวข้อแรกนะคะ debt ceiling คืออะไรนะคะ แปลเป็นภาษาไทย debt ceiling ก็คือเพดานหนี้ทางการคลังนะคะ มันก็คือตัวจำนวนเงินกู้สะสมสูงสุดที่รัฐบาลสหรัฐสามารถจะกู้ได้ด้วยการออกพันธบัตรรัฐบาลนะคะ ต่อถึงประเด็นที่สองค่ะ หากเกิดกรณีว่ามูลหนี้สะสมมันชนเพดานแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็ถ้าหากรัฐบาลสหรัฐเนี่ยค่ะไปก่อหนี้จนชนเพดานหนี้นะคะ กระทรวงการคลังค่ะจะใช้มาตรการพิเศษหรือที่เรียกว่า extraordinary measures นะคะในการยักย้ายถ่ายกระเป๋าเพื่อบริหารจัดการหนี้ไปก่อน จนกว่าจะสามารถ ต่อรองเจรจาเรื่องเพดานหนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาที่ประเด็นที่สามค่ะ ตัว debt ceiling เองค่ะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในช่วงเวลาไหนบ้าง อันนี้ก็จะเป็นการรื้อประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาไปถอยไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ เราย้อนแบ็กกลับไปในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ก็คือเป็นช่วงที่บารักโอบามาเป็นประธานาธิบดีนะคะ มันเกิดประเด็นเรื่องโอบามาแคร์หรือว่าเขาเรียกกันว่า Affordable Care Act เกิดขึ้นนะคะ ผ่านเป็นกฎหมายเมื่อปี สองพันสิบ แล้วพอมาเป็นผ่านมาจนถึงปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ ตัวพรรค Republican เองเนี่ยพยายามที่จะยกเลิกตัว Obama Care นะคะ แล้วก็ด้วยการทำยังไงนะ ก็จะมีทริคทางการเมืองว่าจะไม่ให้ผ่านไส้ในในประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายในรายละเอียดเนี่ยที่อยู่ใน Obama Care นะคะ แล้วเขาก็งัดกันไปสู้กันไปสู้กันมา จนไม่สามารถหาข้อสรุปได้ มันก็เลยทำให้เกิดภาวะการชนเพดานหนี้เกิดขึ้น แล้วก็เกิดภาวะที่รัฐบาลต้องปิดตัวเพราะว่าไม่มีเงินมา finance นะคะ ตัวค่าใช้จ่ายพอไม่ได้รับการ finance ปุ๊บในตอนนั้นเนี่ยค่ะ rating agency เจ้าหนึ่งก็คือ เอส แอนด์ พี ก็เลย downgrade credit rating ของสหรัฐลงนะคะ เป็น sovereign credit rating ก็คือ rating ของประเทศนะคะจาก triple A นะคะ triple A outstanding ไปสู่ double A plus นะคะ excellent ก็เป็นการ downgrade ถัดไปค่ะ เมื่อเราไปตามถึงปี สองพันสิบเอ็ด มาแล้วนะคะ มาถึงปีนี้เนี่ย debt ceiling จะกลับมาเป็นเรื่องใหญ่ด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ตามที่ติดตามข่าวกันมาเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมอะค่ะ ตัวรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคือคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยเขาก็ได้ระบุไปนะคะว่าสหรัฐได้ชนเพดานการก่อหนี้ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ไปแล้ว แต่ว่ายังสามารถใช้มาตรการพิเศษอย่างที่เรียนไปข้างต้นเนาะ extraordinary measures นะคะในการถ่ายเทเชิงบัญชี ไปได้ถึงเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งก็เขาก็พูดว่าเขาก็หวังนะว่าสภาคองเกรสเนี่ยจะต้องบรรลุข้อตกลงเพื่อยกเพดานหนี้ให้ได้ทันก่อนตรงนั้นค่ะ มาถึงข้อถัดไปค่ะ ตลาดมี reaction เกี่ยวกับประเด็นอันนี้ยังไงบ้าง สิ่งที่ตลาดนะคะมี react เนี่ยเรายังไม่เห็นฝั่งหุ้น react เท่าไหร่นะ แต่ว่าเราเห็นในฝั่งตราสารหนี้หรือว่าตลาดบอนด์เนี่ยเริ่มมี reaction แล้วนะคะ ก็คือนักลงทุนในตลาดพันธบัตรสหรัฐค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงที่จะลงทุนตราสารหนี้ในระยะ หก เดือนนะคะ และพยายามที่จะลงทุนในตราสารเงินที่ระยะสั้นกว่า เพื่อหลบเลี่ยงช่วงเวลาที่จะเกิดภาวะชนเพดานหนี้ที่อย่างที่เรียนไปว่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีนี้ค่ะมาถึงข้อสุดท้ายค่ะ แล้วมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังเมื่อถึงเวลาที่ประเด็นเรื่องนี้มาถึงหรือเปล่า มีอยู่แล้วค่ะ คือถ้าสมมุติว่าตัวสภาคองเกรสเนี่ยนะคะ ไม่สามารถเจรจาต่อรองกันได้ในช่วงเดือนมิถุนาถึงสิงหาคมเนี่ย มันจะเข้ามาเป็นสปอตไลท์ของตลาด เนื่องจากว่าตลาดไม่ชอบความไม่แน่นอน เอิ่ม คุณอาจจะได้ยิน headline news หรือว่าพาดหัวข่าวต่างประเทศเรื่องนี้ขึ้นมาบ่อยขึ้นนะคะ ตลาดตราสารหนี้หรือว่าตลาดบอนด์อาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นก่อนนะคะ และถ้าประเด็นนี้มีน้ำหนักมากพอค่ะ มันจะทำให้ผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐหรือเราเรียกว่า government bond yield เนี่ย มันดีดตัวขึ้น ถ้ามันดีดไปแรงมากๆเนี่ย มันจะส่งผลชิ่งต่อไปยังตลาดหุ้นได้นะคะ ในกรอบเวลาที่กล่าวถึงเนี่ย ที่บอกว่าสภาคองเกรสจะต้องหาข้อสรุปให้ได้ก่อนเดือนสิงหาคม เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า สภาคองเกรสมีปิดเทอมด้วยนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า August recess นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ตัวสภาเนี่ยเขาจะไม่ทำงานกัน มีระยะเวลาเหลื่อมของทั้งสสและสวที่ไม่ทำงานเนี่ย มันจะเหลื่อมเวลากัน แต่ว่าอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าไม่สามารถบรรลุข้อตกลงการปรับเพดานหนี้ขึ้นได้นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจแรกที่จะกระทบก่อนก็คือ เรื่องของภาวะการปิดตัวของรัฐบาลสหรัฐชั่วคราวนะคะ เราเรียกว่า government shutdown นะคะ พอเกิดภาวะนี้เกิดขึ้น การจ้างงานของภาครัฐบาลมันจะปรับลดลงทันที ซึ่งในช่วงสมัยโอบามาตอนนั้นนะคะ ที่เกิด government shutdown เกิดขึ้นเนี่ย ตำแหน่งการจ้างงานในภาครัฐเนี่ยหายไปประมาณ แปดหมื่น ถึง สองแสน ตำแหน่ง ดังนั้นเนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ยนะคะ ตัว อีเวนต์เนี้ยมันยังเป็น non event อยู่นะ ก็คือมีการพูดออกมาได้บ้าง มันอาจจะกลายเป็น non event ยาวๆไปเลยก็ได้ ถ้าสมมุติว่าสภาคองเกรสสามารถหาข้อสรุปแล้วก็ตกลงกันได้ แต่ถ้าเกิดบานปลายขึ้นมาแล้วก็ตกลงกันไม่ได้เนี่ย นะคะ ก็ ตัวผลกระทบเนี่ยจากที่เราฉายภาพในอดีตนะคะ มันก็จะเป็นในลักษณะประมาณที่บอกมา ยิ่งนานเท่าไหร่ตลาดก็จะยิ่งไม่ชอบมากแค่นั้น ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ ให้เราเก็บไว้ในใจเนาะว่ามันยังมีประเด็นนี้อยู่ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง ต่อจากนี้ของปีนี้ ดังนั้นเนี่ย เก็บไว้นะเป็นข้อมูลแต่ณตอนนี้ยังไม่ต้องถึงกับนอย แต่ว่าให้รู้ไว้ว่าประเด็นนี้จะกลับเข้ามานะคะ ในระยะเวลาข้างหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะในประเด็นเรื่องของเพดานหนี้สหรัฐนะคะ แล้วก็ความเชื่อมโยงต่อการลงทุนนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะสามารถเกิดขึ้นได้เนี่ยก็มานำเสนอแล้วในคลิปนี้นะคะ ในคลิปหน้าก็คงจะไม่พ้นเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ แล้วก็การประชุมในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ว่ามีความโน้มเอียงไปในทิศทางไหน แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ